สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทวิเคราะห์ดีๆจากคุณ โสภณ องค์การซึ่งอยู่ใน MGR หรือว่า Manager Online นะครับ ให้ชื่อว่าเพียงแค่ลีลากับฉากผ่าน เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คนที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรี คนที่เคยเป็นหัวหน้าพรรค คนที่เคยเป็นคนรุ่นใหม่ตอนนี้กำลังหวนคืนสู่เวทีการเมืองแบบเต็มตัว ส่วนจะเป็นการชั่วคราวหรือว่าอยู่ยาวเนี่ยก็ต้องรอรู้ว่าคดีที่ค้างคาอยู่ในจะหลุดหรือไม่นะครับ แต่ถึงอย่างไรเนี่ยโอกาสที่จะได้มาเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีรอบสองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับ นอกจากว่าคนปัจจุบันผู้ที่นิยมแฟชั่นเกาะเก้าอี้และยังมีคนอื่นที่มีศักยภาพด้อยศักยภาพหวังลุ้นอยู่ด้วยนะครับ วงการเมืองเนี่ยมันคือการชิงอำนาจ จะหวังเจียมตัวเจียมใจไม่มีวันไปสู่เป้าหมายได้แน่ครับมันต้องเลือดเย็นพอที่จะก้าวข้ามหัวคู่แข่งแม้แต่เพื่อนเพราะรางวัลจากอำนาจนั้นมันยั่วใจเหลือเกิน โอกาสที่จะได้เป็นผู้นำรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เปิดอยู่ทุกวันนะครับ ยิ่งถ้าเกิดต้องไปชิงจากคนที่นั่งเก้าอี้อยู่แล้วเนี่ยยิ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าจะต้องมีเครือข่ายกลุ่มผลประโยชน์ร่วมต่อต้านด้วยเช่นกัน ฉะนั้นความหวังของนายก MOU ซึ่งโดนดัดหลังอย่างเจ็บแสบจะกลับมาเป็นคู่ชิงในอนาคตอันใกล้เนี่ยย่อมเป็นเพียงแค่ความฝันกลางแดดเท่านั้นแหละครับ ราศีผ่องที่เคยจับเมื่อตอนรู้ผลวันเลือกตั้ง ดูหมองไปเยอะนะครับหลังจากที่ต้องเผชิญกับการตรวจสอบและการทดสอบได้เสียงร่ำลือเกี่ยวกับความล้มเหลวในงานบริหารธุรกิจของครอบครัว ความขลัง และความน่าเชื่อถือเนี่ย ลดถอยไปด้วยสาเหตุก็จากพฤติกรรมที่สังคมไม่ยอมรับ พฤติกรรมของบรรดาสมาชิกหนุ่มสาวห้าวซึ่งแสวงหาชื่อเสียงแสงสีและการยอมรับ มีอยู่ไม่น้อยที่อยู่ในเครือข่ายได้เข้าไปอยู่ในคุก และมีพวกรอดคดีเข้าคุกเช่นเดียวกัน การรณรงค์เพื่อผลประโยชน์และเป้าหมายทางการเมืองจึงเป็นการลงทุนที่แพงและพร้อมที่จะรับผลเสียซึ่งจะตามมา ภาระสำคัญของ คนที่เป็นนายก MOU อันดับแรกควบคู่กับการต่อสู้คดีเนี่ยก็คือการฟื้นฟูความน่าเชื่อถือในสายตาของประชาชนจำนวนหนึ่งซึ่งเห็นว่าอะไรเป็นของแท้และอะไรเป็นทองชุบ หนทางเดียวก็คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคนที่คุมตำแหน่งปัจจุบันเจ้าพ่อแฟชั่นเนี่ยไม่มีความสามารถพอที่จะนำพาประเทศไปสู่สภาวะที่ดีกว่า นี่ก็ผ่านมาร่วม5 เดือนแล้วนะครับยังไม่มีอะไรที่ดูเป็นชิ้นเป็นอันด้วยฝีมือของรัฐบาลนี้เลย และยังไม่รู้ว่าใครคือนายกรัฐมนตรีตัวจริงอีกต่างหาก แม้ชาวบ้านจะรู้ว่าใครเป็นผู้กุมอำนาจที่แท้จริง แต่ก็อยู่ในสภาวะที่งอนแง่นซะเหลือเกินด้วยเหตุที่อยู่ในสภาพของนักโทษเด็ดขาดแต่ไม่ยอมติดคุกเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอยู่ในขณะนี้ และก็ยังมีเสียงร่ำลือกระทุ้งรัฐบาลนี้อยู่ทุกวันนะครับว่าหัวหน้าจะอยู่รอดจนถึงวันที่วุฒิสมาชิกหมดอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่ เมื่อมีปัจจัยความเสี่ยงจากพฤติกรรมก่อน และหลังการเลือกตั้งซึ่งเสี่ยงต่อการละเมิดกฎหมายเท่านั้นเลย โครงการช่วงหาเสียงยังไม่ปรากฏผลเป็นที่น่าพอใจของประชาชนเพราะไม่มีอะไรสำเร็จเต็มร้อยทั้งเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำเรื่องเงินเดือนขั้นต่ำหรือแม้แต่เรื่องเงินดิจิตอลก็ตาม ยิ่งต้องมาลุ้นโครงการแลนด์บริดจ์หรือว่าสะพานบนบกที่ตัดข้ามด้านขวานเชื่อมระหว่างชุมพรกับระนองมูลค่า 1,100,000 ล้านบาทด้วยแล้วเนี่ย มันยิ่งกว่าการสร้างวิมานในอากาศ หรือว่าการสร้างสะพานเชื่อมดาวซะอีกนะครับ แม้จะมีคนท้วงติงบอกว่าเป็นโครงการที่เพ้อฝันและเป็นไปไม่ได้ เพราะยังไม่มีใครคิดจะก่อสร้างในโลกใบนี้ หัวหน้ารัฐบาลและบริวารก็ยังคงดันทุรังอ้างว่ามีความเป็นไปได้และมีนักลงทุนต่างชาติให้ความสนใจ ก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะครับว่าจะมีนักลงทุนที่ไหนหอบเงินเข้ามาจมในโครงการที่แทบไม่เห็นผลตอบแทนเลยนอกจากความเหนื่อยยากและการต่อต้านจากประชาชนในพื้นที่ ต้องบอกว่าการดันทุรังขับเคลื่อนโครงการขนาดใหญ่ย่อมมีคนที่หวังผลประโยชน์แฝงเร้นในรูปแบบต่างๆอยู่เสมอนะครับ ข้อสงสัยอันดับแรกคือเงินทอนจากการว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาซึ่ง จะต้องแพงมหาศาลสำหรับโครงการขนาดใหญ่นี้ ถ้าว่าจ้างไปแล้วภายหลังโครงการนี้เป็นไปไม่ได้ก็จะมีเงินทอนเข้ากระเป๋าไปแล้วแบบหวานคอแรงเอาผิดใครก็ไม่ได้และไม่มีใครรับผิดชอบตามแบบการเมืองน้ำเน่าที่มีแต่การทุจริตคอร์รัปชันนี่แหละครับ ดังนั้นเนี่ยการหวนคืนสู่การเมืองของนายก MOU จึงไม่ได้มีความหมายมากไปกว่าการบำบัดความหิวแสงซึ่งจำเป็นต้องมีการเดินสายตั้งขบวนแห่และให้พวกติ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยโห่ร้องชื่นชมเป็นการเติมน้ำมันอีโก้เพื่อรักษาระดับความหลงตัวเอง ความเป็นไปได้อย่างมากคือได้เข้าร่วมรัฐบาลแต่มีคนอื่นเป็นหัวหน้านะครับ การเมืองเนี่ย ยังคงมีการหักล้างระหว่างกลุ่มต่างๆเพื่อตัดโอกาสที่จะเป็นคู่แข่งลามไปถึงกลุ่มผู้สนับสนุนด้านการเงินเช่นเจ้าสัว ซึ่งก็เป็นพวกเกาะกลุ่มหาผลประโยชน์จากการค้าและความได้เปรียบเช่นเดียวกัน เรื่องที่ต้องจับตาดูคือนักโทษเด็ดขาดชายจากดูไบ จุดจบจะเป็นยังไง จะถูกปล่อยตัววันที่ 17 เดือนหน้าตามแผนหรือไม่ หรือว่ายังจะมีอุปสรรคจากการร้องเรียนด้วยเหตุที่ไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวจนเกิดสภาพความไม่เที่ยงธรรมในกระบวนการยุติธรรมขึ้นมา หรือถ้าเกิดถูกปล่อยตัวแล้วกลับไปติดคุกที่บ้านเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเกิดความสงบขึ้นหรือไม่ สถานภาพของหัวหน้ารัฐบาลยังไม่มั่นคงนะครับโอกาสที่จะเห็นเศรษฐกิจฟื้นตัวเนี่ยคงยาก สงครามในยูเครนกับตะวันออกกลางจะเป็นตัวกำหนดราคาน้ำมันและพลังงานประเภทอื่นๆซึ่งเป็นต้นทุนสำคัญของธุรกิจและชีวิตของประชาชน ดังนั้นลีลาต่างๆของหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยเป็นเพียงแค่การซื้อเวลาเท่านั้นเป็นเพียงการปั่นกระแสโครงการทิพย์เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยมองไม่เห็นความล้มเหลว ที่ปรากฏขึ้นมาแต่ละวันแต่ละวัน ประชาชนต้องทนอยู่กับสภาพแบบนี้ไปอีก2เดือนหรือไม่ก็3เดือนถึงจะรู้ได้อย่างแน่ชัดล่ะครับว่าอนาคตของบ้านเมืองนี้จะอยู่บนทางเตียนเวียนลงนรกหรือบนทางรกแต่วกขึ้นสวรรค์กันแน่ อดใจรอได้ครับเพราะรอกันมาตั้งนานแล้วนี่ครับ